สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่ก็มาที่สวนคะน้าอีกนะคะ หรือว่าป่าคะน้าเนาะที่พี่เรียกนะทุกคนเขาก็ยังไม่ได้ไถทิ้งนะคะ ทุกคนนี่ แต่วันนี้พี่ก็จะมาไขข้อสงสัยนะคะ เพราะว่ามีไอ้เพื่อนหรือว่า เอฟ ซี เนาะถ้าใครเข้ามาดูในคลิปพี่พี่ก็จะเรียก เอฟ ซี หมดนะนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบหรือว่ายังไม่ได้เป็น เอฟ ซี พี่พี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเข้ามาแล้วพี่ก็คิดว่าไอเป็น เอฟ ซี ของพี่หมดนะคะ ทุกคนคือมี เอฟ ซี หลายคนนะคะข้องใจว่ามันเป็นต้นคะน้าหรือว่ามันเป็นหัว ไอ หัวอะไรนะหัวน้ำตาลกันแน่นะคะ ทุกคนแต่พี่บอกเลยว่าป่าคะน้าที่พี่เรียกนี้ มันเป็นคะน้าค่ะ ทุกคนมันไม่ใช่หัวน้ำตาลหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ และถ้าเราไม่เด็ดมันนะคะ ทุกคนนี่มันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมนี่ นี่ต้นมันนี่นี่จากนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่หายข้อข้องใจพร้อมกันเลยนะคะ พี่ก็ข้องใจเหมือนกันพี่ก็ดูมาตั้งนานแล้วนะ ถ้ามันเป็นในต้นนั้นเขาก็ไม่เพาะอย่างนี้หรอกค่ะ เอฟ ซี และมันก็ต้องมีหัวเนาะเดี๋ยวพี่จะถอนหัวใหญ่นี่ให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี แต่วันนี้พี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บคะน้าหรอกนะคะ เพราะว่าเราเก็บไปมันก็เยอะอยู่นะคะ ส่วนฝั่งนั้นเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้เห็นอีกทีหนึ่งนะคะนั่นน่ะที่ผักเขียวๆนั่นก็คือต้นราฟนะคะ นั่นคือต้นน้ำมันค่ะ แต่ว่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าไอ้ผักอันนี้หรือว่าเธอหมายความว่ายังไงพี่ก็ไม่รู้นะ แต่พี่คิดว่าเธออาจจะหมายถึงคะน้าที่พี่เรียกก็ได้นะคะ ว่ามันมีหัวเป็นหัวน้ำตาล แต่ถ้าเป็นหัวน้ำตาลนะมันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่พี่เคยถ่ายแล้วนะ ต้องเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของพี่นะคะ เอฟ ซี เพราะใบของไอ หัวน้ำตาลนั่นน่ะ น้ำตาลทรายนั่นน่ะ มันจะเป็นใบอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นใบเตี้ยๆสั้นๆ ยาวๆเนาะ มันคล้ายๆกับใบอะไรเนาะพี่ก็บอกไม่ถูกนะ แต่ถ้าเป็นใบน้ำมันมันก็จะคล้ายกับคะน้าค่ะ นี่คือคะน้าค่ะที่พี่เรียกค่ะ แต่น้องหรือว่าคุณคนหนึ่งนะคะ ที่คอมเมนต์มาบอกว่ามันเป็นไอหัวน้ำตาล เป็นต้นหัวน้ำตาลมันไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะสูงไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่พี่ก็จะไม่เด็ดอันแก่เราจะคอยดูว่ามันจะออกดอกให้เราไหมนะคะ เอฟ ซี แต่พี่คิดว่ามันไม่ออกดอกหรอกค่ะ เพราะตอนนี้นี่มันเป็นป่ารกไปแล้วค่ะทุกคน และเขาก็จะมาไถทิ้งในวันไม่กี่วันนี้นะคะ พี่คิดว่าเพราะว่าทุกปีที่พี่ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ก็ทำงานมาเจ็ดปีแล้วนะคะ เอฟ ซี พี่ก็เห็นเขาเพาะอย่างนี้ตลอดและเขาก็ไถทิ้งนะถ้าดอกทานตะวันหรือดอกอะไรหมดเขาก็จะไถทิ้งทันทีนะคะ เอฟ ซี และนี่เดี๋ยวพี่จะถอนให้คุณดูเลยนะคะ ว่ามันไม่มีหัวอะไรทั้งสิ้นค่ะทุกคนเพราะมันเป็นคะน้าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ มันจะไม่มีหัวอะไรทั้งสิ้นค่ะนี่ นี่ มันเป็นต้นคะน้าค่ะคุณ นี่ค่ะมันไม่ใช่หัวไอ้น้ำตาลอย่างที่คุณคิดค่ะเพราะว่ามันไม่มีหัวค่ะทุกคนนี่มันเป็นต้นคะน้าค่ะและก็นั่นคือต้นรัฟนะคะนั่นคือต้นน้ำมันนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเอาแล้วเอาไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะนี่ นี่ค่ะนี่คือต้นคะน้านะนี่และก็นี่คือนี่คือต้นน้ำมันค่ะนี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่จะให้ดูต้นหนึ่งนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ต้นน้ำมันมันจะแตกแขนงมาอย่างนี้เลยนะคะนี่มันจะแตกแขนงตั้งแต่นี่เลยนะคะส่วนต้นคะน้าของเรานี่ค่ะ ต้นคะน้ามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเลยค่ะนี่สูงขึ้นสูงขึ้นนี่ นี่นี่ก็ท่วมเอวพี่แล้วนะคะนี่ดอกนี้เนาะแต่พี่ก็ถอนให้คุณดูนะคะนี่ว่ามันไม่ได้มีหัวอะไรนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่เรามาไขข้อข้องใจกันเลยส่วนนี้คือต้นราฟนะนี่ต้นราฟเขาก็จะปลูกเป็นป่าอย่างนี้เลยนะคะนี่เป็นเป็นสวนใหญ่เลยนะคะนี่คือราฟนะคะนี่ นี่คือราฟราฟก็คือต้นน้ำมันค่ะเดี๋ยวมันก็จะออกดอกสีเหลืองเดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าออกดอกสีเหลืองมาก็จะเป็นยังไงนะและอีกหน่อยตรงนี้ก็จะถูกไถทิ้งค่ะนี่คือต้นคะน้าอยู่ข้างๆค่ะที่พี่ไม่ได้เก็บเนาะทุกคน นี่ค่ะมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้เลยค่ะมันไม่มีหัวอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าพี่ก็จะคอยดูว่ามันจะมีดอกไหมแต่พี่คิดว่ามันคงไม่มีดอกหรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็ไถทิ้งค่ะคุณ นี่นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ดูมันไม่มีหัวอะไรนะคะนี่ มันจะยาวไปอย่างนี้เลยนะคะและก็สูงอย่างนี้เลยนะคะนี่ นี่คือต้นคะน้าที่พี่เรียกนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่พาไปดูต้นใหญ่สุดค่ะนี่มันก็จะสูงขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะนี่ มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ไม่มีหัวอะไรทั้งสิ้นค่ะเราถอนแล้วต้นหนึ่งเนาะเราก็อย่าถอนอีกเลยนะคะทุกคนแล้วก็คอยดูว่ามันจะออกดอกให้เราไหมแต่พี่คิดว่ามันไม่ออกดอกทันหรอกค่ะเพราะว่าเขาจะต้องไถทิ้งแน่นอนค่ะทุกคนอันนี้พี่ไม่ได้เก็บนะคะเพราะว่าเราเก็บแล้วเยอะแยะมากมายเนาะพี่จะพามาดูให้หายข้องใจค่ะว่ามันไม่ใช่ ต้นหัวน้ำตาลหรือว่าต้นน้ำมันส่วนต้นน้ำมันมันอยู่นี่ค่ะนี่ ต้นน้ำมันมันจะแตกกออย่างนี้เลยนะคะนี่แล้วมันก็จะแตกออกมาเดี๋ยวอีกหน่อยพี่จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะนี่ถ้าต้นน้ำมันเขาจะปลูกอย่างนี้เลยค่ะนี่ เขียวชอุ่มไปทั่วเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ ส่วนอันนี้เนี่ยเขาเพาะดอกไม้ค่ะทุกคนแต่ดอกไม้มันก็ไว้หมดแล้วนะคะแต่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาไถทิ้งนะคะทุกคนก็คอยดูว่า เวลาเขาไถทิ้งนี่พี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันไม่ใช่ต้นหัว น้ำตาลอย่างที่คุณคิดกันนะคะเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายต้นหัวน้ำตาลให้ดูเหมือนกันแหมเสียดายที่พี่ไม่เก่งเนาะเพราะว่าพี่ได้ถ่ายคลิปคุณต้องเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของพี่นะคะทุกคนและจะเห็นว่าต้นของน้ำตาลนะมันเตี้ยๆค่ะและใบมันจะแหลมๆเหมือนเหมือนผักอะไรนะที่เขาเอามากินกับสลัดนะคะ เอฟ ซี มันคล้ายกันแต่อันนี้คือคะน้าค่ะนี่ มันจะไม่มีหัวอะไรทั้งสิ้นค่ะคะน้าอันนี้เราถอนแล้วเราเด็ดเอาเลยค่ะ นี่สงสารมันเนาะนี่เราเด็ดเอาเลยเนาะ เดี๋ยวนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายเลยคะน้าค่ะแล้วเมื่อวานนี้พี่ก็เก็บไปให้เพื่อน ไอ ถุงหนึ่งค่ะไปเก็บมาอีกเนาะเพราะว่าถุงนั้นพี่ก็เอาไปแบ่งเพื่อนอีกสองคนที่อยู่ติดกับบ้านพี่แต่เมื่อวานนี้เอาไปให้พี่ไอเจ๊ที่อยู่ร้านไทยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ค่ะสรุปนี่ก็คือที่พี่หายข้องใจนี่มันไม่ใช่หัวน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นค่ะมันเป็นคะน้าแล้วมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะไม่มีหัวเราก็ถอนให้เห็นแล้วนะคะว่ามันไม่มีหัวค่ะทุกคนมันจะมีแต่ใบสูงขึ้นอย่างนี้แหละ นี่ค่ะเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ไถทิ้งค่ะทุกคน นี่ดูมันก็จะสูงขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะนี่ สูงขึ้นสูงขึ้นค่ะนะ นี่และส่วนฝั่งนั้นก็คือต้นราฟค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ดูว่าต้นราฟนี่คือต้นน้ำมันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่า มันจะออกดอกยังไงอุ้ยดูคะน้าดิมีแต่อวบๆเลยนะเห็นไหม แต่เราไม่ได้เก็บนะคะวันนี้เพราะว่าเราเก็บเยอะแล้วเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวพี่ก็หวังว่าเขาคงจะยังไม่ไถทิ้งนะคะ เอฟ ซี รอให้เราได้กิน กันยาวๆเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ก็ เอ้ย <laughs> หวานปากไปเลยนะไม่ต้องซื้อคะน้ากินเพราะว่าคะน้าก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะทุกคน นี่ค่ะนี่คือต้นราฟส่วนนี้คือคะน้าค่ะ เอฟ ซี จะไม่เหมือนกันนะคะโปรดเข้าใจใหม่ด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะคุณต้องเข้าไปดูใกล้ๆหรือเอามาเทียบกันนะคะว่ามันจะไม่เหมือนกันเลยค่ะใบนี้มันจะอ่อนอ่อนนุ่มนะใบพวกราฟนะแล้วมันก็จะแตกหน่อตั้งแต่ตั้งแต่โคนเลยค่ะส่วนคะน้ามันจะลูดขึ้นลูดขึ้นเลยค่ะทุกคน คะน้ามันจะลูดขึ้นลูดขึ้นโดยที่ไม่ได้แตกแขนงมานะคะทุกคนนี่ทุกต้นเลยค่ะนี่ดูค่ะ นี่ค่ะต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะรูดขึ้นอย่างนี้เลยส่วนอันนั้นมันก็จะแตกออกมาเห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะอัพให้ดู เรื่อยๆนะคะทุกคน จนกว่า ไอ้ราฟมันจะออกดอกนะคะทุกคนแต่ว่าพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาเพาะในช่วงนี้เพราะว่ามันใกล้จะหนาวแล้วนี่ดูคะน้าค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่ถ้ามันแก่มันก็จะแก่ ยอดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะยอดก็จะแก่ค่ะทุกคนแต่ไม่ออกแขนงค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยไขไอ้ ไอ้ข้อข้องใจเนาะแล้วก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นอีกทีหนึ่งว่ามันไม่ใช่ไอ้ต้นหัวน้ำตาลอย่างที่คิดนะคะนี่มันเป็นต้นคะน้าค่ะนี่เห็นไหมนี่ นี่ นี่ค่ะต้นสวยมากนี่แต่เราไม่เก็บเนาะเราเก็บแต่ไอ้พวกนี้นี่ได้แค่นี้ค่ะทุกคนเอาไปกินกับตำแตงกันค่ะโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้มี เอ่อความคิดอะไรหรือว่าจะบอกอะไรก็เขียนคอมเมนต์มานะคะ ทุกคนถ้าคุณไม่มีเวลาเขียนก็เอ่ยกดรูปหัวใจให้พี่ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย